อันนี้เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการอ่าคว้านในของแคร้งนะครับ เพื่อที่จะ ใส่กับปลอกโตนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราวัดขนาดให้ได้ center แล้ว เราค่อยๆกัดลงไปนะครับ นี่ครับ ครับอันนี้เราปัดใบปรับใบมีดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราก็จะค่อยๆคว้านนะครับ โอเค เราก็จะเจาะนำไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับ คว้านเสร็จแล้วครับ wave ร้อยยี่สิบห้าคว้านแคร้งลูก ซี บี นะครับ ครับ เนี่ยแล้วเราก็จะมาแยกเอาข้อเหวี่ยงมาวัดในกันอีกทีนะครับ